บ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานครับ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ครับเสาร์ของวันที่ สิบสอง นะครับมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับมื้อนี้บ่าวดินมาเลาะเบิ่งหน่อไม้ไผ่ป่าคือเก่าครับพี่น้องครับ มาท่ามกลางสายฝนครับฝนกำลังลิ่นมากครับพี่น้องครับ คันบ่มากะคิดฮอดแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ มื้อนี้มาคนเดียวครับบ่าวบอยก็ไปอีกจุดหนึ่งนะครับ บ่าวดินมาคนเดียวมาอยู่จุดหมายใหม่ครับหมู่ว่าบ่าวดินสิไหลบ่ครับมื้อนี้เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับกับบ่าวดินครับ สวัสดีครับ ครับผม มาหอดดงหอดป่าแล้วครับ บ่ฮู้ว่าสิมี หน่อไม้ให้หาบ่ครับมื้อนี้ โอ้ย กลมซองกลมซองพี่น้องเอ้ย ปาด หน่อนี่มันคืองามแท้พี่น้อง อุ้ยลายอำอาย สวยงามตามท้องพระโรงครับ เปิดพุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะ สวยงามครับพี่น้องพี่น้องครับ อ๋อนี่ เปิด งามงามครับ นี่ โอ้ยลายอำอายเลยพี่น้องผม สวยๆเลยครับ นั่นพี่น้องครับ น้ำปลากระไหลมา โอ้ย นะ กอหน่อไม้นี่ อันนี้ครับ ฝ่าวยางฝ่าวหาฝ่าวขึ้นครับมาน้ำปลามา ฝนแห้งแบบสุดขีดเลยครับเมื่อคืนนี้เพิ่นกำลังไหลมาโฮมกันนะครับ บ้าวดินกับสีฝ่าวหาครับพี่น้องผม ย่านขามไปบ่ได้นะย่านครับมาบ่ได้ครับเพราะว่าซ่องนี่เป็นซ่องที่น้ำไหลผ่านเลิกแห้งครับ ไปไหนบ่พี่น้องครับ พี่น้องพี่น้อง นี่ครับ กำลังพ่น ขึ้นมาเนี่ย โอ้ สวยๆเลยครับ นี่พี่น้อง ดินทราย นอดินทรายนะครับ นางดินดินทราย สวยงาม เหลืองอุยหุย ครับ น้ำเริ่มไหลมาเลาะร่วมกันแล้วครับฝนมาเมื่อคืนนี้พี่น้องเอ้ย เราดินกระสิ ข้าวหาครับ ตัวจุดนี้น้ำขั้นมาในร่องนี่นะครับเอาดินจะขามบ่ได้เลยครับครับเพิ่นมาร่วมตัวกันเรื่องแง่งครับ นี่ มันเป็นกำลังไหลมาครับไหลมาจากคุณ ครับ อืม น้องพี่น้อง โอ้ย ก็ฟูครับผม นอนว่างามแต่พี่น้อง โอ้ย บ่ถือเลขแน่นอนครับ โอ้ยบ่มีโศกมีเข้า ให้มันถือเลขนะโอ้ย บ่าวดินเสียดขั้วใหม่เสียดห้องน้ำให้ยายท่องใหม่ ครับ สิเฮ็ด มองขั้วมองน้ำมันไหลไหม โอ้ย คือฝันไหวครับพี่น้องครับ คนเรามีความฝัน ครับ ซ้ำตายฝันไหวก่อนครับพี่น้อง ทุกคนมีความฝัน หยอดไหลอยู่กดไหลกดแชร์ว่าที่ได้เงินได้ทอง ครับ ถือเรียกรางวัลที่หนึ่งนะพี่น้อง คนจนเหรียญหวยคนรวยเหรียญหุ่น โอ้ย โอ้ยไทยซื้อเล็กเจกซื้อเด่นคนเฮามีความฝันสุขคนครับ ฝันว่าอยากได้นั่นฝันว่าอยากได้นี่ ฝันว่าอยากกินนั่นฝันว่าอยากกินนี่เห็นหมูเขากินแสบๆก็อยากกิน ฝันครับฝันอยู่ฝันกิน <laughs> โอ้ย อยู่กับมาเด้ครับพี่น้องเสียงดังเมืองเมืองมาละ อะปูดนอนนี่ เอ้าบ้าดินว่าเป็นต้นใหม่อหย่างเป็นคนพูดแบบนี้ แม่ ปาด นอนน้องดินนอนนี่พี่น้องคุณ มาไงเด้อครับ
สวยงามครับ โอ้ยครับ ฝนก็สิตกเพราะฝนครับ ยุ่งกับพ่อยุ่งบ้านนี่ มันครับ นอน งามพี่น้อง อย่าเอากล่องมาตั้งไกลๆกับบ่ได้ไกลหรอกครับ โอ้ อุ้ย อุ้ยน้ำ ปืด พี่น้องมองไป นอดังดินอย่างไรทำไมไงแต่พุ่นนะครับ โอ้ยครับพุ่นนะ อุ้มกระจิบบ่ขึ้น พาด พุ่นนะ สวยงามเลยครับ เวียนปลาหน่อใหม่ครับ ตรงที่เบ้าดินยืนเนี่ยคือคือหลองน้ำนะครับเบ้าดินยืนยืนอยู่กลางหลองน้ำนะครับ เมื่อคืนฝนตกแห้งนะครับผม น้ำกำลังถอนเข้ามานะครับ บ่าวดินต้องทำเวลาจากจุดนี้ หาหน่อไม้ให้ได้เร็วที่สุดครับ นี่ ครับผม โอ้ย หน่อนี่ก็ใหญ่ครับ คุณนะ หน่อไม้ไผ่ป่านะครับ หน่อไม้ไผ่ป่าหรือว่าหน่อไม้ไผ่น้ำครับ สามารถ เด็ดหน่อไม้ส้ม หน่อมก ก็ได้ครับ อืม ตรงนี้ครับเห็นตะปลายครับ แดงองตรง ชมพูชมพูเลยครับ โอ้ โหหน่องามงาม อุ้ย การขุดหน่อไม้ไผ่ป่ากับบ่แม่นง่ายๆเด้ครับ โอ้ย พืช เมื่อนั้นเบ้าตัวแกงใส่มะเขือคืนอ่อนๆครับ ใส่ผักขาผักอีตู อุ้ยมาเล่ง เราดินใส่ ย่ำไปให้ มันแกงอีกอยู่ครับแซ่บแซ่บแม่แม่ เอฟ ซี ไปลองมึงด้วยครับ กับแกงธรรมดาเท่านี้แหละครับแต่ว่า เอาบักเขือคืนอ่อนๆถิ่มใส่นะครับ บักเขือยังกระไดครับอ่อนๆหน่อยๆ ถิ่มใส่แกงหน่อไม้มันแซ่บคัก ห่อหนาหลาย ฝ่าตรงหน้าผากบ้าวดินก็ขึ้นพี่น้อง บ่ บ่หอกระแห้งสิขึ้นหลายกว่านี้ครับ เฮ้ยขีมยังก็เอาบ่อยู่ครับ บ้าวดินโศกออกเมื่อกี้นี่ครับ นอนางดินสวยๆเลยครับ กำลังแกงแซ่บ สวัสดีแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ แม่แม่ เอฟ ซี โทรมาบางเทียบ่าวดินกะ บ่ได้รับสายเด้อครับโทรศัพท์บ่าวดินกะบางเทียก็ได้ยินเสียงบ่ได้ยินเสียงแน่ นะครับ นอนางดินงามๆเลยครับพี่น้องครับ เอาละกระถมไปครับ เพื่อบ่ให้เพิ่นขึ้นโค่นนะครับ อืม ว่าไงพี่น้อง อุ้ย เสียบเขาซะบักกลาง ปตีนบ่าวดิน โอ้ย นี่อันนึงครับ น้ำเพิ่นคมคมเลยพี่น้องมึงเนี่ย อันนี้ตีบางหันนี่เสียบ โอ้ย เกือบบูดเกือบ เบิดสมรรถภาพแล้วครับ โอ้ย อุ้ยมาปวดแท้ครับ เสียบเนี่ยสีแขน อุ้ย ยังอ่อนๆอยู่เด้พี่น้องหน่อไม้โดนฝน แค่พ่นๆขึ้นมาเห็นปลายสีเขียวซื่อๆบังครับนอเพิ่นอ่อนๆเลยครับ นี่พี่นอหนึ่งเฮ็ดอุ้มคุมอยู่มันเฮ็ดตุปุอยู่คนคือคนสับนี่ คนซับกับตุปุหน่อไม้กับตุปุ <laughs> มีพี่พี่ เอฟ ซี นะครับถามเข้ามา ว่าหน่อไม้นางดินมีจักสายเออหน่อไม้ไผ่ป่ามีจักสายพันธุ์ หน่อไม้ไผ่ป่ามีหลายสายพันธุ์ครับอย่างเช่นหน่อไม้น้ำนี่ครับนี่แบบนี้นะครับที่เบาดินคุดนี่ครับ มีอยู่สองสามสายพันธุ์นะครับ สายพันธุ์เนี่ยคือว่าสายพันธุ์เดียวกันแต่ว่า เขาเอ่นว่าอย่างไรล่ะเออคนละลายครับ มีลายลายเขียว ลายสีม่วง แล้วก็ลายเป็นสีฟ้านะครับ สีชมพูก็มีครับ แล้วแต่เพื่อนสีขึ้นนะครับ แล้วก็มีหน่อไหลหน่อโจดยังไม่ออกนะครับ ต้องรอฝนตก ปืด ไงพี่น้อง นะ วาด สวยๆเลยครับ ครับ เสียงน้ำอือๆมากล่ะพี่น้อง เราก็ต้องรีบ หา รีบหารีบขึ้นครับ พออย่างขนาดมาแล้วเบาดินสีขาวเมื่อไรครับ ครับผม อุ้ย นี่พี่น้องครับ อืม โอ้หมดเลยครับ นี่ เนาะ สวยๆเลยครับ โอ้ย ใบไผ่ติดขึ้นไว้ครับ ปาด พี่น้อง มางามแท้พุ่นน่ะ ใบไผ่ติดไว้ด้วยนี่ครับ ปาด เหลืองอุยหุย อันนี้ก็ถือว่าเป็นนอนนั่งดินนะครับเพิ่งเพิ่งพ่นมาเศร้านะครับ พ่นปุ๊บอากาศ สวยงามเลยครับ ปาด พี่น้อง นอนี่ เห็นแต่ปลายพ่นโผล่โวอยู่นี่ครับพี่น้องครับ โอ้ยมันคือสวยนะครับ โอ้ย พูดนะ นอนนั่งดินครับ เบื้องดินพื้นที่อะไรครับงามงาม แม่ เอฟ ซี ครับคุณนะ สวยงามเลยครับ โอ้ย น้ำแตกน้ำเต้นหมดนะ สดสดครับ คุณนะ สวยๆเลยครับ อืม มันงามเลยครับ คุณนะ โอ้ ปาด พี่น้อง อวบคัก อวบจนในงานเอาของพี่น้องผม คุณนะครับ สวยๆเลยครับ นอเพิ่นใหญ่นอเพิ่นงามครับพี่น้อง เมื่อนอนนี่ครับ เห็นแต่ปลายโผล่เหมือนเหมือนกันเลยกับนอเมื่อกี้นี่ครับพี่น้องผม เห็นแต่ปลายโผล่โผล่เลยครับเดี๋ยวบ่าวดินจะกวดเอานะครับ คุณนะ เห็นบ่ครับ มาเสีย ธรรมดาบ่ครับเห็นแต่ปลาย บักใหญ่ครับ ไม่ธรรมดาเลยครับ เป็นวัดจังสิ สวยงามครับ มาครับ โอ้ นอนก็ใหญ่คือกันครับ โอ้ สวยๆเลยครับผมผลงานการหาหน่อไม้ของบ่าวดินครับ พี่น้อง โอ้ย เสาร์ของวันที่สิบสองมิถุนายนครับอู้ไงพี่น้องหน่องามงามครับ สวยงามคือเก่าครับ เต็มตาสวดจุ่มบุ่มครับบ่าวดินกสิเดกลับแล้วครับพี่น้องครับผมบ่าวดินกสิเดกลับแล้วครับพี่น้องครับบ่าวดินขอบบุญขอบคุณเด้อครับที่เขามากดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ลูกหลานนะครับบ้านห้อยดินนะครับ เมื่อนี้ก็ถือว่า ได้มานเต็มตาครับ พี่น้อง คือเก่าครับ ฝนกสิมาแล้วครับ ลมลุกคูข้านพี่น้องย่านน้ำไหล มานะครับเพราะว่าน้ำฝนตกเมื่อคืนกำลังไหลถอนกันมานะครับบ่าวดินมันรับหวยนะครับ ถามาแห้งๆบ่าวดินกสิหาหมองขามยากนะครับบ่าวดินก็เลยฝ่าวหาฝ่าวจะกลับแล้วครับ บ่าวดินขอบบุญขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับทุกๆการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานนะครับอยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงสุขสุขคนครับสวัสดีครับ